ข่อยสิอ่านให้ฟังเด้อ โบนัสตามยอดขายแอปฟรีเนต YouTube Shopping แม้เจ้าได้บ่ You- YouTube Shopping Creator บางราย <coughs> ครีเอเตอร์บางรายไม่ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรมโบนัสตามยอดสำหรับแอปฟรีเนตเขาว่า YouTube Shopping หากเข้าร่วมโปรแกรมจูงใจอื่นอยู่แล้ว โบนัสตามยอดขาย YouTube Shopping มอบโอกาสสุดพิเศษในการ อันครีเอเตอร์ประมาณนั้นแหมเขาว่าไหม โอ้บ่ได้ครับติเบิ่งรางวัลเขาเขาวาจั่งซี้ล่ะ นี่เขาบอกว่า ระยะเวลาให้โบนัสคุณอาจได้รับโบนัสยอดขายทั้งหมดตามผลิตภัณฑ์ ติดแท็กระยะโบนัสอิหยังเนาะนี่เนาะอ่านบ่ออกอันนี้ ไปถึงเดือนวันที่หนึ่งสามสิบพฤศจิกายนสองศูนย์สองสี่จนถึงวันที่หนึ่งสามสิบเอ็ดธันวาคมสองศูนย์สองสี่ระระดับยอดขายหมายถึงระดับโบนัสขายเท่า โอ้ทำตัวน้อยหลายอ่านก็บ่ได้เบิ่งเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้ออ่านตะกุกตะกักสำหรับครีเอเตอร์ที่สิทธิ์ในประเทศไทยเฉพาะครีเอเตอร์ที่มีสิทธิ์มีระดับโอมีระดับยอดขายดังนี้ จึงจะได้รับโบนัสหนึ่งครั้งต่อเดือนเป็นจำนวนสกุลเงิน ยู เอส ดี โบนัสสามสิบขายผลิตภัณฑ์ได้ประมาณหกร้อยยูหกร้อยเอสหนึ่งร้อยยี่สิบโบนัสสิได้สองพันยอดขายผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะได้หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นเอ็ดจังสี่เด้พี่น้องฮะโอ้ยอดขายผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะได้สองหมื่นห้าพันห้าพันตัวเอสจังสี่เด้เขาเอิ้นห้าพันสกุลของอันอันสหรัฐอเมริกาแหมสี่สิบห้ามื้อเขาสิชำระเงินเข้าไปใน Exchange ร้อยยี่สิบวันนับจากที่สิ้นสุดของการเทสโบนัสแหมชำระเงินผลิตภัณฑ์แหมการสนับสนุนเข้าร่วมประมาณนี้ล่ะ นี่ล่ะข้อยก็อ่านตามนี่ล่ะตามเพิ่นบอกนี่ล่ะข้อยอ่านให้ฟังมันเถาะเขาเชิญข่อยมางวดก่อนเขาก็เชิญข่อยมาเฮ็ดอันนั้นเชิญข่อยมาอั่นไปอั่นเข้าร่วมมันอิหยังน้อเขาเอิ้นนี่เนาะข้อยก็ลืม เขาเชิญข่อยเข้าไปร่วมมัน อันอิหยังน้อข่อยก็เอาไปบอกกันเขาเจ้าว่าผู้ลางคนก็ได้ผู้ลางคนก็บ่ได้ว่าซั่นว่า เข้าร่วมอันนี้แหมอันข่อยไปเบิ่งอยู่ในอั่นคลิปผู้เข้าร่วมก็มีผู้จั่งข่อยเขาเชิญมาสองเที่ยข่อยก็บ่เข้าร่วมจักเที่ยดอก เขาว่าสิช่วยเหลือปรับปรุงอัน อัน YouTube นี่ล่ะข่อยก็บ่ได้เข้าร่วมนำเขาดอก เพราะว่าข่อยบ่มีเวลาไปข่อยเป็นคนใช้เขาเนาะข่อยทำงานอยู่บ้านเจ้านายเวลาโอกาสข่อยก็บ่ค่อยมีคือเขาเฮ็ดคลิปข่อยก็เฮ็ดตามกระเยิมข่อยโอ้ช่องผมเล็กบ่ได้อืมขอบคุณหลาย ๆ เด้อ